และประสบการณ์ในโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยของเราเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน
JanYourDiary JanYourDiary
ก็คือก่อนกลับบ้านมีขนมแจกอีกค่ะ แต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันจะเป็นขนมปังเบเกอรี่ต่างๆ หรือว่าพวกแฮมพวกนู่นนี่นั่นอะไรก็ตาม คือไม่ใช่ว่าเอิมจะมีคนเอาอาหารมาให้เราถึงห้องนะคะ เราต้องมีตัวแทนประจำห้องเพื่อจะลงไปหิ้วขนมหิ้วของว่างขึ้นมา แล้วเนี่ยชอบเป็นตัวแทนประจำห้องมากที่จะลงไปหิ้วขนม คือจะไปหิ้วกับเพื่อนสองคนใช่ปะเป็นตัวแทนประจำห้องไปหิ้วขนมขึ้นมา ที่ชอบเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าชอบเดินหรือว่าเป็นคนดีอะไรนะคะทุกคน แต่ว่าเราจะได้รู้ก่อนว่าขนมวันเนี้ยคืออะไร เราจะได้จองว่า
เฮ้ยขนมอันนี้เป็นอันนี้ ฉันจะไปขอคนนี้นะ เพราะฉันรู้ว่าคนนี้มันไม่ชอบกินอันนี้ ฉันจะไปขอมัน
เออ แล้วคนที่ลงไปหิ้วก่อนอ่ะ ก็จะคุยกันสองคนว่าเออแกเอาของคนนั้นฉันเอาของนี้ คือจองไว้ก่อนพอไปถึงปุ๊บขอเลย จะได้ไม่มีคนแซงหน้าไม่มีคนขอแซงหน้าเพราะคนอื่นเขายังไม่รู้ว่าขนมวันนี้คืออะไร ใช่ คือถึงขั้นที่จำได้ว่า
ไอ้เพื่อนคนนี้มันไม่กินขนมอันนี้ เราไปขอมันวันนี้ได้ แล้วไอ้คนนี้ไม่กินวันนี้เราไปขอมันได้
แล้วมันจะมีแบบที่มันเป็นพวกหมูต่างๆ แบบหมูกรอบหรือว่าแฮมหมูอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะไปขอเพื่อนที่เป็นคนอิสลาม
ใช่แบบแกแกเราขอแฮมนะ แกแกเราขอหมูนะเราขออะไรนะมันจะมีหมูหวานหรืออะไรสักอย่างอะ
เพราะว่ามันให้โควต้าคนละชิ้นเดียวอะไรเงี้ย อืม แต่ว่าบางทีอ่ะมันก็จะมีขนมที่แบบคนไม่ชอบกินแบบนักเรียนไม่ชอบกินอะไรเงี้ย มันก็จะเหลือทิ้งไว้ใช่ไหม เราก็จะเป็นคนที่แบบเอ้ยเขาดีกับคนสุดท้าย ไม่มีใครเอาแล้วใช่ไหม เราเอาไปหมดเลยนะ เราก็หิ้วทั้งกล่องกลับบ้าน ก็ไปให้พ่อแม่กินไปให้อะไรกินด้วย คิดดูว่าเด็กแบบคนหนึ่งหิ้วขนมเป็นกล่องเลยนะ หิ้วดักแดกดักแดกดักแดกกลับบ้าน บางทีก็ไปแบ่งอาจารย์ ครูเอาไหมคะ ครูคนนี้เอาไหมคะ ไม่เอาหนูก็หิ้วกลับบ้าน <laughs> happy มาก
เออพี่คนเห็นแกกินมากเลยอะตอนนั้นทำไมตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยงงเหมือนกัน
นะคะ อันนี้ก็คือเป็นชีวิตหนึ่งวันของเด็กวัฒนา อ่ะไม่จบไม่จบ พอจะกลับบ้านนะคะทุกคน มันไม่ใช่ว่าเด็กนักเรียนหิ้วขนมออกไปข้างนอกกลับบ้านได้เลย ไม่ได้ค่ะ คือโรงเรียนเรานะคะ มันจะแบ่งเป็นโซน มันมีหลายประตูมาก มันจะแบบประตูหนึ่งประตูสองอะไรเงี้ย แบบประตูหนึ่งสำหรับเด็กมต้น ประตูสองเด็กมปลายอะไรก็ว่าไป ซึ่งพอเลิกเรียนแล้วอะเด็กนักเรียนทุกคนนะคะ จะต้องมานั่งเข้าแถว นั่งเรียงแถวกันอยู่หน้าทางออก เพื่อให้คุณครูประกาศเรียกชื่อ พอมีพ่อแม่มารับอะพ่อแม่ก็จะบอกชื่อกับคุณครู หรือไม่ก็ถือป้ายชื่อเหมือนกับรับหน้าสนามบินเลยทุกคนอย่างนั้นเลย ใช่ถือป้ายชื่ออย่างเงี้ย คุณครูก็จะมาประกาศชื่อ พอนักเรียนได้ยินชื่อถึงจะลุกออกจากเขตโรงเรียนได้ ต้องมีผู้ปกครองมารับก่อน เราถึงจะสามารถที่จะออกจากประตูโรงเรียนได้ ถ้าไม่มีใครมารับ ไม่มีชื่อเรียก ไม่มีชื่อที่อาจารย์รู้ เราออกไปไม่ได้นะคะทุกคน เราไม่มีสิทธิ์ก้าวออกจากโรงเรียน เออ มันปลอดภัยมาก คือไม่มีทางที่แบบเด็กจะหายเด็ดขาด เพราะว่ามีคนมารับ ต้องมีคนมารับเสมอ แล้วคือเหมือนบางทีอะพ่อแม่มารับดึกมากใช่ไหม เด็กก็คือต้องนั่ง นั่งอย่างเงี้ยนั่ง นั่งรอจนแบบพ่อแม่จะมา พ่อแม่มาก็ออกไปไหนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมีอยู่ช่วงเหมือนกันที่เรากลับกับคุณครูค่ะทุกคน คืออาจารย์บางคนที่แบบเหมือนกับเขาก็ขับรถกลับบ้านทางผ่านเหมือนกันอะเขาก็รับเด็กนักเรียนอย่างเรากลับบ้านไปด้วยอะไรเงี้ย ด้วยความที่กลับกับคุณครูใช่ปะเราก็เลยต้องรอคุณครูเลิกงานก่อนเราถึงจะกลับบ้านได้ <laughs> ใช่ ก็จะเป็นทีมที่แบบว่ากลับบ้านดึกมาก ดึกมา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 ก มากๆเลยเราก็จะได้นั่งไปแบบเป็นกลุ่มท้ายๆตลอดที่แบบทุกคนเขากลับบ้านหมดแล้วเหลือแต่กลุ่มที่พ่อแม่มารับเย็นๆอะไรเงี้ยโรงเรียนก็ไม่ปล่อยทิ้งเด็กไว้แบบนั้นนะคะบางวันก็จะมีของว่างมาให้กินใช่มีนมมีกล้วยมาให้กินอีกเผื่อว่าเด็กรอนานเด็กหิวอะไรเงี้ยแล้วก็บางวันมีไอติมด้วยคือดีมากคือเราอะเฝ้ารอวันที่มีไอติมแบบอาจารย์คะอาจารย์เลิกงานช้าๆหน่อยหนูอยากกินไอติมอะไรเงี้ยเออเขาน่ารักมากเหมือนแบบเขาใส่ใจเด็กทุกคนแล้วระหว่างที่รอเนี่ยไม่ได้นั่งรอเฉยๆก็ได้ไปแบบไปเล่นของเล่นไปเล่นเครื่องเล่นอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันทุกคนรู้ปะเครื่องเล่นในวัฒนาคือ the best มากคือเราชอบมากมันจะมีไอ้เครื่องนึงที่แบบเป็นเครื่องที่เราไปนั่งใช่ไหมแล้วมันก็หมุนได้อะไรเงี้ยเราเคยนั่งแล้วหมุนหมุนหมุนจนแบบหมุนจนอ้วกอะตอนนั่งมันสนุกมากเหมือนได้เล่นเครื่องเล่นพาดโผนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เล่นจนแบบจนอ้วกแตกอืม สุดยอดนี่คือประสบการณ์ชีวิตนะคะอันนี้ก็คือเป็น วงจรชีวิตของเด็กวัฒนาคนหนึ่งก็จะวนประมาณนี้แหละวนลูปไม่ค่อยมีอะไรทำเท่าไหร่ด้วยความที่โรงเรียนแบบไม่ให้เอาโทรศัพท์ไม่ให้เอาอะไรเข้าไปเราก็จะไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรใช้เราก็ได้แต่ใช้เวลาไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เรามาพูดถึงกฎระเบียบของโรงเรียนกันบ้างค่ะทุกคนกฎระเบียบที่คนนอกจะมองว่าฮะอะไรนะทำไมต้องมีอะไรอย่างงี้ด้วยเราจะมาบรรยายให้ฟังนะคะทุกคนซึ่งเอาจริงส่วนตัวเราก็บางข้อเราก็เอะเอะออเหมือนกันว่าแบบทำไมถึงต้องมีกฎแบบนี้อะไรเงี้ยแต่บางข้อเราก็เข้าใจได้เนาะเริ่มจากเครื่องแต่งกายกันค่ะทุกคน
ตอนแรกอะเราตั้งใจที่จะแบบคอสเพย์เป็นเด็กวัฒนามา แต่หนึ่งก็คือหาวิกไม่เจอด้วยสองก็คือหาชุดนักเรียนไม่เจอแล้ว <laughs> คืองงมากชุดนักเรียนหายไปไหนเพราะว่าชุดนักเรียนตอนอนุบาลอะก็ยังเก็บไว้อยู่แต่ว่าชุดนักเรียนตอนวัฒนาหายหมดแล้ว มีแต่ชุดพละเนาะก็เลยเออล้มเลิกโปรเจกต์แล้วกัน
จริงๆแล้วอ่ะกฎนักเรียนของโรงเรียนวัฒนานะคะผมต้องสั้นเท่าติ่งหูอ่ะจริงๆนะคือเท่าติ่งหูต้องเท่าติ่งหูเลยยาวมานิดนึงก็จะโดนแบบอ่ะไปตัดผมได้แล้วนะอะไรเงี้ยแต่ว่าโรงเรียนนี้นะคะไม่เคยมีอาจารย์คนไหนตัดผมนักเรียนแบบไม่มีไม่มีการที่แบบอาจารย์ถือกรรไกรมาฉับๆเองเนี่ยไม่มีเขาก็จะแบบเตือนให้ไปตัดเฉยๆแต่แม่แล้วตัดบ๊อบอย่างเงี้ยแล้วจำไม่แน่ใจว่าไม่ให้ตัดไม่ให้ไว้หน้าม้าหรือเปล่าใช่แต่ก็มีคนไว้เยอะแยะนะแต่เหมือนกฎเขาก็น่าจะบอกว่าไม่ให้ไว้หน้าม้าอะไรสักอย่างนี่แหละอืมเคยโดนว่าด้วย <laughs> นอกจากนั้นนะคะเราทำผมอะไรมาก็ได้นะภายใต้ผมบ๊อบตรงนั้นน่ะคือเราเคยแบบตัดผมบ๊อบแล้วก็ก็มัดมัดแบบมัดสองข้างอย่างนี้ด้วยใช่อาจารย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรแบบว่าทำได้ใช่แล้วก็เอ่ออะไรที่ติดหัวเนี่ยเป็นได้แค่โบสีแดงกับสีขาวเท่านั้นสีอื่นห้ามแล้วก็อย่างอื่นห้ามกิบเกิบไม่ได้ได้แค่โบสีแดงกับสีขาวอาจจะแบบมัดข้างนึงติดโบอะไรเงี้ยอ่ะก็ได้ก็แล้วแต่นักเรียนขอแค่ผมบ๊อบก็พอ ชุดนักเรียนวัฒนานะคะเป็นชุดนักเรียนที่เราแบบ คือใครที่เคยเรียนก็จะรู้ว่าเป็นชุดนักเรียนที่ใส่สบายที่สุดในโลกใบนี้แล้วไม่มีชุดนักเรียนแบบไหนใส่ง่ายกว่าชุดนักเรียนวัฒนาอีกต่อไปแล้วนะคะอย่างชุดประถมเนี่ยก็คือจะเป็นชุดเดรสที่เป็นเสื้อสีขาวแขนสั้นด้วยนะแขนเว้าอย่างเงี้ยแล้วก็กระโปรงแดงที่ติดกันแล้วก็มีเข็มขัดหนึ่งอันพอขึ้นประถมปลายอ่ะมีประถมต้นใช่ไหมแล้วก็มีประถมปลายประถมปลายเนี่ยจะใส่เหมือนกับมัธยมเลยก็คือมีเสื้อ เสื้อสีขาวมันเป็นเสื้อนักเรียนอะตัวยาวๆไม่ไม่ยาวนะเป็นเสื้อสีขาวแล้วก็มีกระโปรงสีแดงที่ไม่ต้องสอดเสื้อเข้าไปในกระโปรงอะคือทุกคนน่าจะคิดภาพออกเลยชุดนักเรียนวัฒนาเป็นชุดที่แบบโดดเด่นมากแล้วก็ใส่ง่ายมากๆถามว่าโรงเรียนวัฒนานะคะมีกฎว่าห้ามใส่กระโปรงสั้นไหมคำตอบคือมีค่ะเขาก็บอกนะคะนักเรียนห้ามใส่กระโปรงสั้นนะแต่ถามว่านักเรียนฟังไหมก็ไม่ฟังคือเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเราอะเป็นคนหนึ่งที่เราก็ไม่ได้รู้กฎอะไรอย่างงี้มากใช่ไหมก็เป็นเด็กนักเรียนน่ารักน่ารักตั้งใจเรียนอะไรเงี้ยเออวันเปิดเทอมประถมปลายวันแรกก็ใส่กระโปรงยาวเฟื้อยจะถึงตะตุ่มอยู่แล้วแล้วก็ไปเจอเพื่อนคนนึงที่เขาบอกว่าเฮ้ยแกแต่งตัวอย่างงี้มันเสี่ยวนะเขาต้องพับกระโปรงสั้นๆแกไม่รู้หรอแบบ เสี่ยวคืออะไรนะ ใช่ทุกคนคำว่าเสี่ยวนะคะมันมีอยู่จริงในสังคมวัฒนาเสี่ยวมันหมายความว่าแบบเชยมั้งหรืออะไรสักอย่างแบบไม่นำเทรนด์ไม่อินเทรนด์อะไรอย่างเงี้ย อืมแล้วก็จะมีบางอย่างที่แบบทำแล้วอันนี้เสี่ยวอันนี้ไม่ดีไม่ work ไม่ควรทำซึ่งเราอะรู้แค่ว่า <laughs> เออคือรู้แค่นี้จริงๆนะไม่ได้ล้อเล่นคือเรารู้แค่ว่าถ้ากระโปรงยาวอะจะเสี่ยวถ้าเสื้อตัวไม่ใหญ่อะจะเสี่ยวนะอืมเพื่อนก็บอกเออแกพับกระโปรงสิมันยาวเกินไปมันไม่ได้มันเสี่ยวอันนี้ก็คือพับกระโปรงพับแบบไม่มีไม่มีความรู้อะเข้าใจไหมทุกคนคือการพับกระโปรงอะมันพับได้พับแบบไม่โดนจับได้ก็ทำได้คือพับไม่ให้จีบแตกใช่ไหมแต่นึกไม่มีความรู้พับพับไปจีบก็แตกละเอียดเดินผ่านอาจารย์หนึ่งอาจารย์ก็แบบพับกระโปรงทำไมเอาลงอะไรเงี้ยเออแต่คือเขาก็ไม่ได้มีกฎเกณฑ์ตายตัวว่ากระโปรงห้ามสั้นเกินเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีกฎเกณฑ์ขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดอาจารย์เจออาจารย์ก็จะแบบบ่นๆว่าเฮ้ยอย่าพับกระโปรงสิกระโปรงสั้นไปนะอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะเขาแค่บอกเฉยๆรองเท้าที่เป็นประเด็นกันเราไม่เคยเจอนะเราใส่รองเท้าอะไรก็ได้เราใส่แคชช่ามั้งถ้าจำไม่ผิดที่มันมีแมวเปลี่ยนสีได้อะก็ก็โอเคนะก็อยู่กับเพื่อนได้เออ happy ดีกฎระเบียบข้อต่อไปนะคะก็คือห้ามพกเงินมาโรงเรียนอ่ะทุกคนอาจจะสงสัยทำไมนักเรียนถึงพกเงินมาโรงเรียนไม่ได้เหตุผลที่นักเรียนพกเงินมาโรงเรียนไม่ได้นะคะนั่นก็เพราะว่าในโรงเรียนไม่มีความจำเป็นต้องใช้เงินเลยค่ะทุกคนคือโรงเรียนไม่มีอะไรขายทั้งนั้น <laughs> เราไม่มีสิทธิ์ซื้ออะไรในโรงเรียนทั้งนั้นเพราะโรงเรียนไม่มีอะไรขายอาหารอะไรเขาก็มีให้ครบหมดแล้วอะไรเงี้ยมันไม่มีอะไรขายอีกแล้ว เพราะงั้นพกเงินมามันก็ไม่ได้ใช้อะไรแต่ว่าโรงเรียนอ่ะมันจะมีสถานที่หนึ่งที่เรียกว่าสหกรณ์โรงเรียนซึ่งมันอยู่นอกนอกอาคารเรียนเนาะที่นักเรียนไม่สามารถที่จะออกไปได้มีแค่นักเรียนที่แบบมีผู้ปกครองมารับแล้วจะออกไปซื้อของที่สหกรณ์โรงเรียนได้ซึ่งเรานะคะเราเป็นคนหนึ่งที่นั่งรถโรงเรียนใช่ไหมแล้วพอจะกลับบ้านเนี่ยก็จะแวะสหกรณ์ไปซื้อของเพราะงั้นอ่ะมันก็ต้องมีการแบบถือเงินมาบ้างอ่ะเข้าใจไหมไม่งั้นก็ไม่มีเงินซื้อของในสหกรณ์อะไรเงี้ยเพราะพ่อแม่เราไม่ได้มารับอ่ะเราก็จะพกเงินไปวันละประมาณยี่สิบสี่สิบบาทแล้วแต่วันซึ่งต้องซ่อนค่ะทุกคนความพีคคือเราต้องซ่อนเงินของตัวเองอ่ะห้ามให้คนอื่นรู้ว่าเรามีเงินเด็ดขาดเพราะว่ามันผิดกฎตอนนี้ก็เป็นคนแบบเคร่งกฎระเบียบนิดนึงนะคะเป็นเด็กดีก็ไอ้เงินเนี่ยซ่อนในกระเป๋าอย่างดีห้ามมีใครร่วงรู้เด็ดขาดว่าฉันมีเงินเพราะงั้นฉันจะผิดกฎมีวันหนึ่งที่เป็นวันสอบจำได้แม่นมากแล้วก็ไอ้เงินเนี่ยก็รีบรีบแหละเก็บเงินไว้ในกระเป๋ากระเป๋ากระโปรงอ่ะอยู่กับผ้าเช็ดหน้าอยู่กับอะไรก็อยู่ๆไปแล้วนั้นหยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาใช้มั้งเงินหล่น เงินหล่นที่พื้นโอ้ my god สี่สิบบาทตอนนั้นคือแบบแย่ละเงินหล่นทำไงดีวะทำไงดีแล้วมันจอบอยู่ทุกคนเก็ตป่ะแล้วอาจารย์ก็เดินมาเห็นเงินอาจารย์ก็หยิบเงินขึ้นมาถามว่าเงินนี้ของใครถามว่ายอมรับไหมไม่ยอมรับคือกลัวโดนว่ากลัวโดนหักคะแนนไม่ยอมรับว่านี่คือเงินของเราทั้งที่มันอยู่ใต้โต๊ะเราอาจารย์ก็น่าจะรู้ว่าเป็นเงินของเราอาจารย์ถามนะเงินของเธอหรือเปล่ามนซินีอ๋อไม่ใช่ค่ะหนูไม่มีเงินค่ะหนูไม่ได้พกเงินมาค่ะอาจารย์ก็เลยเอาเงินเนี้ยไปหย่อนในกล่องทำบุญของห้อง เนี่ยเสียดายมากคนรู้ป่าวว่าปกติเราได้เงินมาโรงเรียนวันละยี่สิบบาทใช่ไหมเราว่ามันก็เยอะแล้วแต่เนี้ยสี่สิบบาททุกคนคือมันเยอะมากสำหรับเด็กประถมอย่างเราอะแล้วแบบไปแล้วเอาไปบริจาคใช้เลย เศร้ามากอะว่าทำไมถึงไม่ยอมรับไปว่าว่าเงินตัวเองอะไรเงี้ยไม่งั้นก็มีเงินซื้อของกินแหละวันนั้นก็เลยไม่มีเงินซื้อขนมนะคะกฎข้อต่อไปที่ทุกคนจะเอียงวะนิดนึงก็คือห้ามเอาโทรศัพท์มือถือมาอืม จริงๆสำหรับเราอะตอนนั้นมันไม่ได้เรื่องใหญ่อะไรมากเลยไอ้การห้ามเอาโทรศัพท์มือถือมาเพราะว่าแค่เด็กประถมอะมันก็ยังไม่ได้ใช้โทรศัพท์ไม่ได้ใช้หรอกเนาะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรแล้วเราก็อยู่ในนั้นไม่ได้ติดต่อกับใครไม่ได้ต้องคุยกับพ่อแม่หรือว่าไม่ได้ต้องอะไรอยู่แล้วจริงๆมันเป็นข้อดีนะการไม่ได้เอาโทรศัพท์มือถือมาเงี้ยเพราะว่าเราได้เล่นกับเพื่อนตลอดเวลาเลยคือ <laughs> หยุดพักก็เล่นกับเพื่อนเล่นนู่นเล่นนี่อะไรเงี้ยกิจกรรมที่แบบฮอตฮิตมากๆในโรงเรียนนะคะก็คือการเล่นซ่อนแอบแล้วก็การเล่นปลาเป็นปลาตาย เฮ้ยคิดถึงอดีตมากเลยไอ้ซ่อนแอบกับปลาเป็นปลาตายเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เฮ้ยทุกคนชอบเล่นมากโดยเฉพาะซ่อนแอบเราจะต้องไปหาที่ซ่อนที่ดีที่สุดแบบซ่อนในห้องเก็บของซ่อนในอะไรเงี้ยอืมก็น่ารักดีกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกฎหลักๆที่สำคัญก็น่าจะมีประมาณนี้แหละอืมแล้วก็ห้ามเอาอาหารห้ามเอาขนมเข้ามาด้วยเพราะว่าในโรงเรียนมีให้กินอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะใช่ทีนี้มาคุยกันถึงเรื่องวิชาการในโรงเรียนบ้างดีกว่าวิชาการในโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยนะคะถือว่าเป็นโรงเรียนที่เออสอนดีนะเราชอบคาบวิทยาศาสตร์มากๆทุกคนเออไม่แน่ใจว่าตอนนี้ประถมประถมต้นมีไหมแต่เราจำได้ว่าตอนประถมปลายอะเรามีก็คือวิชาไอไซคือเหมือนเราทำแลบจริงๆเลยนะเหมือนได้แบบทำแลบเหมือนตอนมัธยมเลยอะ
ก็คือเข้าห้องแลบใช่ไหมแล้วก็ไปหยิบอุปกรณ์มา มีเขียนตัวแปรต้น ตัวแปรตาม ตัวแปรควบคุม เขียนสมมติฐาน เขียนปัญหา แล้วก็มาทดลองจริงๆอะ
รู้สึกว่าโรงเรียนเนี้ยเขาเปิดโอกาสให้เด็กอะได้ทดลองทำอะไรก็ตามที่สงสัยแบบวิชาวิทยาศาสตร์เงี้ยเราก็ได้ทำจริงๆได้ลงมือจริงๆก็ได้เรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆใช่คือมองย้อนกลับไปอะไม่คิดเลยว่าเด็กเด็กประถมอะได้ทดลองอะไรเงี้ยไม่รู้โรงเรียนอื่นมีไหมแต่ว่าเราภูมิใจใน ความแบบอืมสิ่งนี้ของโรงเรียนเรามากๆเรามีความคลิกกับวิชาภาษาอังกฤษเพราะเรียนที่นี่คือวัฒนามีอาจารย์คนนึงที่แบบทำให้เราชอบภาษาอังกฤษเลยอะอาจารย์คนนี้แบบ เปลี่ยนโลกเรากับมุมมองเราทำให้เราแบบ in love กับภาษาอังกฤษเลยอืมแล้วว่าจริงๆแล้วการเรียนอะไรสักอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอาจารย์ด้วยว่าอาจารย์เขาจะแบบถูกโฉลกโงเ่เฮงตรงกันกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออถ้าเกิดเราคุยกันเข้าใจเราก็จะเรียนรู้ได้เร็วนอกจากวิชาแบบวิชาหลักๆใช่ไหมก็จะมีวิชาแบบรองๆวิชาคอมพิวเตอร์วิชาการงานอาชีพวิชาการเกษตรอย่างเงี้ยก็มีรวมถึงมีวิชาว่ายน้ำด้วยทุกคนอ่ะขอพูดเรื่องวิชาว่ายน้ำนิดนึงเขาจะมีสระว่ายน้ำจริงๆ <laughs> ก็มีสระว่ายน้ำจริงๆดิมีสระว่ายน้ำมีห้องอาบน้ำมีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแบบจริงจังมากเลยนะคะแล้วเราอ่ะชอบสระว่ายน้ำโรงเรียนเรามากๆเพราะว่าสระว่ายน้ำของวัฒนาเป็นสระว่ายน้ำที่แบบเขาเรียกว่ามีมาตรฐานอ่ะมันยังมีสระที่มีความลึก ลึกมากเลยนะสระว่ายน้ำโรงเรียนเราอะจำได้เลยว่าเราชอบถึงขั้นแบบเรียนพิเศษว่ายน้ำทุกวันเสาร์อะไรเงี้ยเออก็จะได้มาเรียนว่ายน้ำเรียนฟรีสไตล์เรียนกรรเชียงแม้ว่าตอนนี้จะว่ายน้ำไม่เป็นแล้วก็ตามนะคะแต่ว่าตอนนั้นสนุกมากๆคือสระว่ายน้ำเราจะมีสระว่ายน้ำที่มีความลึกเราไม่รู้ว่ามันลึกเท่าไหร่นะแต่ว่าจำได้เลยว่าตอนนั้นอะเรากลัวมากเหมือนอยู่ในทะเลเลยอะ
แบบสมมติว่ามันจะมีแบบฝั่งตื้นใช่ไหมแล้วก็แบบ slope ลงมาเป็นฝั่งลึกซึ่งจากตื้นตรงเนี้ยมันแบบมัน slope ปึ้งอย่างนี้เป็นฝั่งลึกเลยอะ
แล้วแบบเด็กประถมตัวนิดเดียวตอนนั้นอะกลัวมากเหมือนอยู่ในทะเลที่แบบเรามองลงไปไม่เห็นก้นเลยอะก้นมืดไปหมดใครมีความรู้ช่วยบอกด้วยนะคะว่าสระโรงเรียนเราอะมันลึกเท่าไหร่เราอยากรู้มากเลยอะเพราะแม้แต่ว่าแบบคืออาจารย์ลอยอยู่ในสระนั้นอะเรายังเห็นอาจารย์แบบตัวนิดเดียวเมื่อเทียบกับความลึกของสระทุกคนคิดดูดิมันลึกขนาดนั้นอะรู้สึกว่าสระว่ายน้ำเขาดีอะแล้วมันได้มาตรฐานชีวิตแบบอืมมันเป็นการเรียนว่ายน้ำจริงๆอะแล้วก็มีไอ้แป้นกระโดดเราชอบมากเลยอะแบบแป้นกระโดดกระโดดตึ้งลงไปแล้วก็ลอยตัวปุ่มๆขึ้นมาตอนนั้นคือ falling in love with การว่ายน้ำไปเลยแล้วก็นอกจากเรื่องของวิชาการแล้วเนี่ยเขาก็มีกิจกรรมให้เด็กทำเยอะเหมือนกันนะอย่างคือมีกิจกรรมประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง แล้วเราได้รางวัลด้วยทุกคนเล่นที่สามเจ๋งว่ะคือไม่ได้แค่เราร้องนะเราต้องไปหาแดนเซอร์มาด้วยแล้วก็แบบมาเต้นมาโชว์อะไรเงี้ยก็น่ารักดีแล้วก็เออมีกิจกรรมเยอะมากๆเลยนะเพราะว่าคือโรงเรียนอ่ะมันมีตัวหอประชุมที่แบบเป็นหอประชุมใหญ่ๆที่ทำอะไรได้เยอะแยะใช่ไหมมันก็จะมีอะไรทำมากมายไปหมดสุดท้ายนะคะมาดูกันเรื่องวีรกรรมตอนอยู่โรงเรียน วีรกรรมที่คิดออกแล้วกันเนาะอันแรกเลยก็คือโดนชิงช้าฟาดหัวค่ะทุกคน <laughs> คือโง่มากอะคือเอาจริงๆมองกลับไปคือโคตรโง่เลยอะคือเล่นชิงช้าใช่ไหมชิงช้าก็แกว่งแล้วด้วยความเป็นเด็กอะมันก็ต้องแกว่งแรงๆจะมาแกว่งนิดดงนิดเดียวอย่างเงี้ยไม่ได้มันต้องแกว่งแรงๆสุดแรงขึ้นไปสุดลงมาสุดแล้วเรานะคะก็แกว่งขึ้นไปสุด แล้วก็กระโดดลงปุ้งไปยืนแล้วยืนเฉยๆนะไม่ไปไหนยืนนิ่งๆตรงนั้นแล้วชิงช้าที่มันแกว่งไปข้างหลังอยู่อะคือมันมันแกว่งไปข้างหลังใช่ไหมแล้วก็กระโดดลงปึ้งแล้วเราก็ยืนตรงนี้ชิงช้ามันก็แกว่งปุ้งกลับมาปุ้งฟาดหัวฟาดท้ายทอยแบบเต็มๆอะตอนนั้นคือแบบมึนอึนเหมือนแบบนึกว่าตายไปแล้วอะโอ้คืองงมากแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นไรนะคะก็ใช้ชีวิตเรียนได้ปกติแล้วกลับบ้านค่อยบอกพ่อแม่ว่าเออชิงช้าฟาดหัวนะพ่อแม่ก็ตกใจอะไรนะอะไรนะเออแต่แต่ก็ไม่ทันแล้วก็ฟาดไปแล้วอะ <laughs> ใช่ก็ตลกดีรู้สึกว่าแบบเออโง่มากโง่ดีแล้วมี เรื่องอะไรอีกอะ อ่าโรงเรียนหญิงล้วนใช่ไหมก็มีความแบบมีทอมมีดี้เป็นแบบชอบกันชอบกันอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊งกุ๊กกิ๊งคำตอบคือมีนะคะทุกคนใช่เรามีทอมเรามีคู่รักที่เป็นแบบหญิงหญิงด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วคือมันจะมีคนนึงเราจำชื่อเขาได้ด้วยแต่เขาไม่ออกสื่อเผื่อเขามาฟังแล้วเขาตกใจว่าเราแอบชอบเขาอะไรเงี้ย <laughs> มันมีคนนึงที่แบบ popular มากๆในในโรงเรียนสมัยนั้นเขาจะแบบเล่นบงเล่นบาสอะไรเงี้ยเท่มากเท่จริงๆเขาก็เล่นบาสของเขาใช่ไหมแล้วก็อ่ะไปวิ่ง ระหว่างที่เขาเล่นบาสเราก็ไปวิ่งแล้วก็ได้มองเขาก็แบบเออสุขใจมีความสุขอะไรเงี้ยถามว่ามีการแบนกันไหมมีแบบว่าไม่ชอบการแบบทุกคนรวมกันแบนคนนี้อะไรเงี้ยคำตอบคือมีนะคะแล้วว่าทุกโรงเรียนก็มีหมดอะการที่แบบไม่ชอบใครสักคนหรือว่าแบบแบนใครสักคนจำได้เลยว่าตอนนั้นอะมีพี่คนหนึ่งที่ทุกคนร่วมใจกันแบนพี่เขา อืมอ่ะสมมติชื่อพี่เอแล้วกัน พี่เอเนี่ยทุกคนจะแบบแบนพี่เขาคือเหมือนใครอยู่ใกล้คนเนี้ยคือแบบติดเชื้อเลยนะ ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อมันรุนแรงขนาดนั้นจริง คือเหมือนกับแค่อยู่ใกล้เขาอะก็คือจะติดเชื้อเขา มันมีการแบบว่าพอติดเชื้อใช่ไหมไปป้ายคนอื่นต่อ คนนี้ติดเชื้อต่อ ทุกคนก็ไม่เข้าใกล้คนนี้ต่ออะไรเงี้ย แล้วมันก็มีการ if if คือแปะฉันฉันก็ไม่ติดเชื้อ คิดดูว่าตอนเนี้ยเรามองกลับไปถ้าเกิดเราเป็นคนคนนั้นเราคงแบบ อะไรขนาดนั้นนะทำไมเราถึงน่ารังเกียจขนาดนั้นหรออะไรเงี้ยเออก็น่าเศร้าอยู่ เราไม่รู้โชคดีหรืออะไร ได้นั่งโต๊ะเดียวกับพี่คนนั้นด้วยก็คือตอนกินข้าว แบบเป็นโต๊ะกินข้าวใช่ไหมแล้วนั่งโต๊ะเดียวกับพี่คนนั้นอะไรเงี้ย ตอนนั้นที่คิดก็คือแบบแย่แล้วทำไมต้องเป็นเราอะไรอย่างงี้ อืม แต่ว่าพอได้นั่งโต๊ะเดียวกันแล้วรู้สึกว่าพี่เขาไม่ได้มีอันตรายพี่เขาก็น่ารักดีอะไรเงี้ย เออเขาก็ใจดีกับเราเขาก็ happy กับเรา แล้วก็รู้สึกว่าเออแล้วทำไมทุกคนถึงไม่ชอบเขา ก็พยายามที่จะหาคำตอบว่าทำไมทุกคนถึงไม่ชอบเขา จริงจังมากเลยนะ เพราะเรานั่งกับเขาเรารู้สึกว่าเออเขาก็ไม่เห็นมีอะไรเลยอะไรเงี้ย หาคำตอบไปหาคำตอบมา ได้คำตอบหนึ่งก็คือมีคนเล่าต่อๆกันว่าเขาชอบป้ายน้ำลายแล้วก็เอามาจับราวบันได อะไรนะ ใช่ คือมันมีช่วงหนึ่งที่นักเรียนทุกคนอะไม่มีใครจับราวบันได เพราะว่ามีข่าวว่าพี่เขาอะป้ายน้ำลายแล้วก็มาลูดตามราวบันไดอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบสงสัยว่า เอ๊ะทำไมอะไรทำไมถึงต้องแบนกันเพราะอะไรอย่างนี้หรอ ก็เลยไปถามอาจารย์ เฮ้ย จริงจังมาก มันจะมีอาจารย์ที่เป็นอาจารย์แบบ
อาจารย์คริสตจักรจำไม่ได้ว่าชื่อวิชาอะไร
เป็นวิชาที่แบบเรียนเกี่ยวกับเรื่องพระเยซูนี่แหละ อืม เราก็เลยไปถามอาจารย์เขาว่า อาจารย์คะ อย่างเงี้ย พี่คนนี้จะได้ขึ้นสวรรค์ไปหาพระเยซู เพราะว่าเขามีความเชื่อกันว่า ถ้าเป็นบุตรพระเยซูเนี่ย พระเยซูจะพาขึ้นสวรรค์ไปอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมตอนที่เราตายแล้ว ก็จะถามอาจารย์ว่า อาจารย์คะ พี่คนนี้เขาจะได้ขึ้นไปอยู่กับพระเยซูไหม อาจารย์ก็เลยถามกลับมาว่า เอ้า แล้วเขาทำอะไรผิดขนาดนั้น ถึงถูกพระเจ้าทอดทิ้งได้ เราก็เลยแบบเออกลับมาตั้งคำถามตัวเองว่า เออเขาทำอะไรผิดวะ เรื่องที่เขาเล่าเล่าอ่ะ มันก็เป็นแค่เรื่องที่เขาเล่าด้วยซ้ำอ่ะ เออ คือเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาทำอะไรผิด แล้วเราไปไปรังเกียจเขาอะไรเงี้ย เออ มันก็ไม่ดีใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตอนนั้นถึงไม่โดนแบนไปด้วย เพราะว่าเราก็นั่งกับพี่เขาเลยนะ แบบนั่งโต๊ะเดียวกันอะไรเงี้ย พอได้เริ่มรู้จักกันนานๆก็เริ่มที่จะเข้าใจกันได้ว่าพี่เขาก็เป็นคนปกติเหมือนกับเรา มันมีอยู่แล้วการแบนแต่แต่ละโรงเรียนเราเชื่อว่าทุกโรงเรียนมันมีหมดแหละการแบน แต่ว่าคือเราคิดว่าเราควรจะหาสาเหตุกันก่อนไหมว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบคนคนนี้ไม่ชอบเพราะอะไร เราต้องไม่ชอบตามคนอื่นเขาไหมอะไรเงี้ย เออ ใช่ ฝากไว้นะคะ ถือว่าเป็นข้อคิดปิดท้ายคลิปแล้วกันเนาะ อันนี้ก็คือเรื่องราวในโรงเรียนวัฒนาของเรานะคะทุกคน เออ มันก็อาจจะแบบมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง แต่เรารู้สึกว่าการเรียนโรงเรียนประถมในวัฒนามันดีมากๆคุณ เพราะมันเป็นโรงเรียนที่บรรยากาศดีทุกอย่าง happy ไปหมด แล้วก็ร่มรื่นต้นไม้เยอะมาก พื้นที่เยอะมากจริง อยู่ในวัฒนาเหมือนกับอยู่ในชุมชนชุมชนนึงมันอยู่ในประเทศนึงเลยอะแบบประเทศวัฒนาที่มีทุกอย่างครบอะไรเงี้ยโรงเรียนใหญ่มาก แล้วก็ร่มรื่นบรรยากาศดี ตอนที่เราอยู่ที่โรงเรียนนะคะ ค่าเทอมเราประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท ต่อเทอม ปีนึงมีสองเทอมเนาะ ก็ไม่แพงมาก แต่ว่าคิดว่าตอนนี้ราคาน่าจะขึ้นแล้วแหละ เพราะตอนนั้นเราอยู่โอ้โหนานมากหลายปีแล้ว
เป็นสิบปีแล้วมั้งถึงไหมถึงเป็นสิบปีแล้วอืม
ตอนนี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ใครดูก็คอมเมนต์บอกกันได้ โอเคค่ะทุกคน เป็นคลิปที่ยาวนานมาก รู้สึกว่าตัวเองพูดเยอะมาก โอ้โห ได้ย้อนอดีตกลับไป มีความสุขจัง <laughs> โอเคค่ะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อยากให้เล่าเรื่องอะไรก็บอกกันได้นะคะทุกคน ถ้า มีโอกาสจะมาเล่าให้ฟัง ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย